คุณได้บอกเขาเลยยังครับว่าคุณ จะแต่งงานละ คุณหัวเหลือง เขาได้บอกคุณหรือยังครับ
ยังครับ
ฮะ
เขาได้บอกคุณหรือยังครับ
ยังค่ะ
คุณใช้โทรศัพท์ตอนอยู่กับผมคุณอยากมีปัญหาใช่ไหมครับ
ขอโทษครับ
คุณทิ้งโทรศัพท์ไปเลย คือผมจะบอกว่า
ทิ้งแล้วครับ
เพื่อนหรือว่าคนรู้จักคุณเนี่ยเขาจะแต่งงาน
อือฮึ
เขาไม่บอกให้คุณทราบเลยเหรอครับ
ใช่ไม่บอกเลย ช็อกอยู่แป๊บนึงนะคะ
อืม
แต่งงานกับใครอ่ะ
เรื่องนั้นเดี๋ยวคุณค่อยไปถามกันเอง
ที่บอก
เอาเป็นว่า
เดินมาสิน้อง
เดี๋ยวผมคุณไม่ผมไม่ได้พูดกับคุณคุณช่วยหยุดพูดได้ไหมครับผมคุยกับคุณอยู่เหรอ เขาจะแต่งงาน
อือฮึ
กับคนรู้จักของผม
ครับ อ่าฮะอ่าฮะ
คุณเป็นหัวหน้าเขาใช่ไหมครับ
ครับ
คุณอะกลับไปได้ละ ผมไม่มีอะไรจะคุยกับคุณแล้วครับคุณ
ขอบคุณครับ
บัวเหลือง
กันนะครับเจเจ
อืมอืม
อืม
เฮ้ย
ผมเป็น คนดูแลคนที่เขาจะแต่งงานด้วย
อ๋อ
คุณเป็นหัวหน้าเขาใช่ไหมครับ
เอ่ม หัวหน้าเหรอไม่ใช่ครับก็เป็น เป็นคนดูแลเขาเหมือนกัน
อ่ะถ้างั้นดีเลย
ครับ
งั้นคุณก็ต้องรับผิดชอบเขาได้ใช่ไหมครับ
เอ่อ เรื่องอะไรครับ
เรื่องค่าใช้จ่าย
อ๋อไม่ครับให้พ่อเขารับผิดชอบสิ เรื่องค่าใช้จ่ายก็ไปให้พ่อเขานู่นนี่
อืม ไม่เป็นไรครับไม่ต้องให้ก็ได้ ให้มันลำบาก
อืม ไม่สิ ไม่แล้ว เรื่องค่าใช้จ่ายน่ะ คุณจะไปรับผิดชอบเรื่องค่าใช้จ่ายของใครนะคะของคนของคุณเหรอ เท่าไหร่อ่ะ
ไม่เท่าไหร่หรอกครับผมว่าคุณหาได้
ไอมีมันก็มีอะค่ะแต่ว่า คนที่ควรที่จะ รับผิดชอบเรื่องค่าใช้จ่ายก็ควรเป็น ผู้ใหญ่ของฝ่ายหญิงหรือเปล่า
พ่อเขาติดบูโรอยู่ครับ
ฮะ
เขาติดหนี้อยู่ เขาไม่มีตังค์มาจ่ายหรอก
พ่อ พ่อเขาเหรอครับ
ใช่ครับผมถามเขาเมื่อวานแล้ว
เอ งั้นถ้าเขาไม่มีเงินก็ไม่ต้องแต่งครับ
ก็ดี ก็ได้ครับ ก็แล้วแต่คุณ
ก็ให้เขาอยู่ด้วยกันไปก่อน
ผม ไม่ได้ครับ
อ้าว ทำไม
ผมจะเอาเงินผมหิว ผมต้องการเงินด่วน
ทำไม
<laughs> ก็เขาตกลงกันไปแล้วครับ งั้นเดี๋ยว ผมลองไปถามพ่อเขาดูแล้วกัน
ได้ค่ะลองไปคุยกับพ่อของเขาดู ปกติ ก็ไม่ได้ไปยุ่งอะไรเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวของเขาอยู่แล้ว
อ้าวแล้วคุณเป็นคนดูแลพวกเขาไงครับ
เป็นแค่คนที่พวกเขาฟังอะค่ะไม่ได้ดูแล
อืม
ใช่
อือฮึ
อือฮึ
ฝนไม่ได้ตกแล้วนะครับกลางร่มทำไม
อ๋อ โทษทีค่ะ
เรื่องที่ผมจะคุยก็มีแค่นี้แหละครับ
โอเคครับ งั้น ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมคะ
ไม่รบกวนแล้วครับ
อ๋อไม่ได้รบกวนเลยครับ รบกวนได้
จะเอาอะไรไปรบกวนนะครับ
เราต้องเอาอะไรมารบกวนด้วยเหรอคะ รบกวนได้
ก็ถ้าคุณมาเพราะหน้าที่ที่ต้องมามันก็ไม่มีอะไรรบกวนแล้ว
เดี๋ยว ต้องทำยังไงถึงจะ มาเพราะไม่มีหน้าที่ จริงๆ เราไม่ต้องมาก็ได้นะ
ก็ใช่ไงครับ คุณมาเพราะหน้าที่ไง ที่มีนัด ก็เลยต้องมา
ไม่ใช่เราหมายถึงว่า ความจริง เรา ไม่มาก็ได้แต่ว่านี่เรามาไง มันไม่ใช่หน้าที่แต่เราอยากมา เรารู้ว่าใครไง เราถึงมา เข้าใจใช่ไหม ที่จะพูด แบบปกติเราไม่ได้ทำ ตามใครแล้วอะ
ครับ คงไม่ได้อยากทำอยู่แล้วนี่ใช่ไหมถ้างั้น
ไม่ใช่ก็ถึงบอกไปไงว่ารู้ว่าเป็นใครถึงมาเนี่ย
แล้วถ้าไม่ได้มาเพราะหน้าที่แล้วมาเพราะอะไรครับ
มาเพราะอยากเจอไงครับ
Yes Yes
แล้วคุณอ่ะ อยากเจอไหมคะเนี่ย
ไม่บอก
ไม่บอก ไม่ได้ปฏิเสธอีกแล้วใช่ไหมคะ
อะไรนะครับ
ไม่ได้ปฏิเสธใช่ไหมคะ
ปฏิเสธเรื่องอะไรล่ะครับ
ก็ถามว่า เราไม่อยากเจอเหรอ คุณบอกว่าไม่บอกแต่คุณไม่ได้ปฏิเสธใช่ไหม
ที่มาบอกแค่อยากเจอเหรอครับ
อ่าแล้วมันมีเหตุผลอะไรที่มากกว่านี้เหรอคะอยากเจอเนี่ย
ก็ไม่รู้ครับเผื่อ จะมีอะไรที่มากกว่าอยากเจอ
ก็ถ้าเป็นแต่ก่อนก็คงพูดไปแล้ว
อืม แต่ก่อนนี่คือ
ก็แต่ก่อนไง
จำไม่ค่อยได้เลยครับช่วยรื้อความจำผมหน่อยได้ไหม
ก็ถ้าเป็นแต่ก่อนเจก็คงพูดว่า ถ้าเป็นแต่ก่อนเจก็คงพูดว่า คิดถึง อยากอยู่ด้วย นะครับถ้าเป็นแต่ก่อนก็คงพูดแบบนั้น
อ๋อครับ แต่เดี๋ยวนี้คงจะไม่แล้วนี่ใช่ไหมครับ
หืม เออเดี๋ยวนี้
ก็คุณบอกว่าแต่ก่อน นั่นมันคือแต่ก่อนไง
ก็แล้วถ้าตอนนี้พูดได้เหรอ
อะไรนะครับ
แล้วตอนนี้พูดได้เหรอคะ
เออโทษทีนะครับ แป๊บหนึ่งโทรศัพท์เข้า
ครับผม
ยังอยู่ใช่ไหมครับ
อ๋ออยู่ครับอยู่ครับ
โอเคครับ สักครู่นะครับผม
อ่าได้ครับ
โอเคครับเดี๋ยวรีบไปครับ
ได้ครับ
เอ่อ เดี๋ยวขอตัวก่อนนะครับที่ถามมาเมื่อกี้ก็
โอเคครับ
ที่ถามมาว่าอะไรนะ
ฮะ
เมื่อกี้ถามว่าอะไรนะครับ
ก็ถามว่าตอนนี้ แล้วตอนนี้ ไม่ได้แล้วหมายความว่ายังไง
หืม พูดอะไรครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
อ้าวเมื่อกี้พูดว่าอะไรครับ
ก็บอกว่า คุณบอกว่าตอนนี้มันไม่ใช่แล้วนี่ใช่ไหมคุณพูดอย่างเงี้ย
<laughs> ก็ถามไงครับว่างั้นทำไมแต่ก่อนและตอนนี้ล่ะ
เออ ตอนนี้พูดได้เหรอคะ
ไม่รู้อะเดี๋ยวผมมาครับไว้เจอกันใหม่นะครับผม
เจอนะครับ